เป็นเสียงขอบคุณจากพี่น้องตำรวจ ผมรู้สึกดีใจมากนะครับ วันนี้ผมมองไปที่ดวงตาของพี่น้อง ผมรู้สึกว่า ทุกคน มีความหวัง แล้วการที่พรรคก้าวไกล เราประกาศอย่างชัดเจน ว่าเราจะทำการเมืองด้วยความหวัง ที่การเมืองด้วยความเกิดแล้ว ตอนนี้เนี่ย แม้เราจะมีความหวังเยอะ แต่ก็ต้องบอกว่ามีบางส่วนที่เขาก็พยายามฉายภาพของความหวาดกลัว เอามาแล้วมีคนมาแล้ว ใครเอ่ยใครเอ่ย เอาสอสอบางขุนเทียน บางบอนณัฐชา มาแล้วฮะ นี่ยกทัพมาจากพระรามสอง เสี่ยงตัวเอง
คุณกายณัฐชานะครับเดินทางมาถึง
มาจากของที่อาจจะหล่นมาจากบนฟ้า
ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกันแล้วนะครับ
อ่า เอาสวัสดีกายณัฐชา เอาล่ะพี่น้องเรา ผมผมย้ำนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นสัญญากันนะ วันนี้คือรุ่งอรุณของการเริ่มต้นใหม่ ที่เราเริ่ม ใหม่ พวกเรา เมื่อวานเนี่ย คือวันท้ายของลุง ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องขอ เนื่องจากว่าเราอยู่กันหนาแน่นนะครับ คือช่วยดูแลกัน ใครเป็นลมใครไม่สบาย
ก็ขณะนี้เราก็ขึ้นรถ ของสื่อนะครับ ตอนนี้เรามองไปที่ทางด้านหลังนะครับพี่น้องประชาชนนั้นแน่นมากเลย เราต้องขึ้นจองรถกันไว้ก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่มีรถ นะครับด้านหน้าด้านหน้าโรงสตรีวิทย์ครับตอนนี้น้องประชาชนนั้น อยู่กันแน่นหนาเลยนะครับโอปอขึ้นไหม ได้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 
อยู่ๆแม่งโผล่มาเฉย
เดี๋ยวคนนี้คันนี้ให้ฟ้าขึ้นไปนำทางแล้วก็ทีมงานเราลง
มันก็มันก็หานี่เก่งนะ
มอเตอร์ไซค์ไปลานคนเมืองนะครับ
ก็เดี๋ยวเราไป รถร่วมขบวนกับก้าวไกลนะครับก็เป็นรถหาเสียงของก้าวไกลนะครับทุกเขตสส ของก้าวไกลนะครับตอนนี้มารวมกันที่ด้านหน้า ตรงด้านหน้าแมคโดนัลล์ เดี๋ยวจะวนสองรอบนะครับกับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้เห็นภาพในวันนี้แล้วเราจัดตั้งรัฐบาลท่ามกลางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยท่ามกลางพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนสิบสี่ล้านเสียงที่สนับสนุน
ด้านหลังเรานะครับคุณณัฐชานะครับคุณณัฐชา
จะไม่สูญเปล่า
กำลังจับไมค์ทักทายพี่น้องประชาชนนะครับ
และเราจะไม่ยอมจำนนอีกต่อไป
เมื่อสักครู่นั้นก็คุณรังสิมันต์โรมที่ทักทายพี่น้องประชาชนแล้วก็ปราศัยนะครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับก็ขออภัยเรายกชูกล้องขึ้นสูงเลยนะครับฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ทักทาย เดี๋ยว
ใช่พี่แล้วดูว่า
พ่อแม่พี่น้อง
ขณะนี้เวลานะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
ถ้ามันไม่ได้ค่อยลง
อันนี้ชัวร์ของทางกันเนี่ย
ก็
แล้วคันฟอร์ดจะเป็นคนนำใช่ไหมครับ
ก็ทักทายครับคุณพงษ์พิทักษ์นะครับคุณสุชีพ
พอกับม็อบเลยนะครับ
ใคร คุณต้นขนุนนะครับคุณฮาฮาแสนสนุกคุณอาซอฟครับ
หนักมากทั้งเสียงครับกับขอไปคุณเกสรนะฮะ อังเคิลโอเคถ้า ภาพมันค้างไปดูช่องอื่นกันได้นะครับเพราะว่าเราก็สุดความสามารถเดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์สดมาอีกทีนึงขออนุญาตปรับ resolution กันก่อนนะครับ
วันนี้ก็จะเห็นว่า พี่น้องประชาชนนั้นมาให้ กำลังใจนะครับให้กำลังใจพรรคก้าวไกลกันอย่างหนาแน่นเลยนะครับ และก็จะมีบางส่วนที่จะนำรถยนต์ร่วมขบวนไปด้วยนะครับ
ถ้าลงไปไม่มีคันเลย
ตรงนี้นะครับตรงนี้คุณหมิวนะครับคุณหมิว
นะครับขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อน
สวัสดีคุณแสงอำพันธ์ครับ เน้นมุดตลอดเลยใช่แล้วครับ
เราคือผู้คนและการเดินทาง
มีปัญหาเรื่องสัญญาณเน็ตด้วยใช่ไหม เป็นกันทุกช่องนะครับ
โอปอเปลี่ยนไหมอ่ะ resolution
เดี๋ยวจะต้องมันผม
ปรับเป็นสี่แปดศูนย์หรอ
สี่แปดศูนย์มันก็ไม่ค่อยชัด
ใช่ไหมเจ็ด
อ่าใช่แล้วครับ นอกจาก สัญญาณเน็ตใน อ่าพี่น้องที่ใช้ร่วมกันเป็นจำนวนมากนะครับ ทุกกิจกรรมทุกเวทีปราศัยเราเจอปัญหาอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ หนาแน่นมาก นี่เพียงเป็นแค่โซนตรงด้านหน้าแม็กนะครับ ตรงร้านกาแฟนะครับ ตรงร้านกาแฟก็หนาแน่นเช่นกันนะครับ
คิดไม่ได้เอามอไซค์มา แล้วคิดไม่ขี่มอไซค์มาไหม เดี๋ยวพี่ก็ลงเดี๋ยวพอเขาออกพี่ลงพี่รอพิธาขึ้นพูด
ถ้าไลฟ์เฉพาะ Facebook ก็ได้อยู่
บางคนบอกว่าได้กลิ่นความเจริญ ได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นไหม
ได้เลยได้เลยแต่ว่า
พี่แบงค์ขอที ที่อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดอ่ะ เออลงที่จังหวัด
ขออภัยนะครับ เราก็ขึ้นบนชั้น ชั้นสองของรถนะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศพร้อมๆกันตอนนี้เลย
ค่าไฟ โดนไปแล้วร้อยล้าน แต่ผมบอกให้พี่น้องได้รู้เลย ต่อให้โดน
ก็ร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์นะครับกับการเมือง ที่จะก้าวไปสู่การเมืองใหม่โดยพรรคก้าวไกลวันนี้ก็จะเป็นการเริ่มนะครับทักทายพี่น้องประชาชนด้วยการขอบคุณพี่น้องประชาชนกันที่อนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะครับจะวนกันตรงนี้สองรอบ
จะเกิดขึ้น
มาตามเอง
ตอนนี้ เราต้อง หาพื้นที่นะครับหรือว่าติดตามขบวนกันนิดหนึ่งฉะนั้นก็อาจจะ ไม่ได้ดูกันโดยรอบแล้วนะครับ ด้านหน้าเราหรือว่าด้านหลังที่เราไลฟ์อยู่ขณะนี้ก็เป็นการปราศัย ของคุณรังสิมันต์โรมนะครับยังปราศัยแบบดุเดือดกันอยู่พี่น้องประชาชนนั้นก็เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจ
พวกกองทัพทั้งหลาย เราเป็นหนี้บุญคุณกลุ่มเดียวคือพี่น้องประชาชนที่ไปออกสิทธิ์
นี่แหละครับคือประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับนี่แหละ
โอ้ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับวันนี้เป็น
ประชาธิปไตยที่แท้จริง ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนที่เป็นเจ้าของประเทศนี้นะครับ
การขอบคุณ จากพรรคก้าวไกลนะครับยิ่งใหญ่มาก
ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกแรงสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลนะครับ คะแนน หนึ่งล้านสามแสนเสียงในกรุงเทพมหานครนะครับ เราสัญญาว่าเราจะทำงานตรงไปตรงมานะครับ
สวัสดีคุณลุงทิพย์ครับ ตรงนี้ก็มีสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่อยู่ตรง อนุสาวรีย์สมเด็จอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะครับกันด้านในนะครับก็ทั้งทีมสื่อด้วยตรงนี้เราจะวน กันสองรอบนะครับ หนาแน่นขึ้น
ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนใดนะครับ
หมายกำหนดการที่นัดไว้ก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขณะนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีครับ
ด้านหลังไอ้เรื่องสีชมพูเนี่ย นายชัชชา สี่ปีที่ผ่านมาจัดการรัฐมนตรี
ก็ปราศัยดูเดือดนะครับ
พรรคอื่น
แม้ว่าการเลือกตั้งจะ ผ่านล่วงเลยมาแล้วแล้วก็ผลของการเลือกตั้งนั้นก็เป็นที่ทราบกันแล้วแต่การปราศัยยังได้รับความนิยมดังได้รับความถูกใจถึงพี่น้องประชาชนด้วยส่วนหนึ่ง ก็มาดูการทำงานนะครับหลังจากที่เป็นฝ่ายค้านแล้วก็ อาจจะมีความรู้ และก็มีข้อมูลในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลเอานี้ลองมาทำงานเป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับจุดบกพร่องที่ตัวเองรู้นั้นก็ จะนำมาแก้ไขปัญหา หรือว่าการทำงานนะครับหรือไม่นะครับ และก็มาดูการตรวจสอบหลังจากที่พี่น้องประชาชนนั้นก็เฝ้าจับตามองและก็ ฝ่ายรัฐบาลเดิมนะครับก็จะต้องกลับไปเป็นฝ่ายค้านฉะนั้น ฉะนั้นเราก็คาดคาดหวังว่ารัฐบาลเดิมนะถ้าคุณเป็นฝ่ายค้านนะครับจุดบกพร่องต่างๆคุณก็สามารถที่จะนำมาตรวจสอบรัฐบาลเช่นกันนะครับ สวัสดี คนเท่ากันนิวนะครับ โอ้หนาแน่นจริงๆนะครับ ไข่ต้มนะครับ คุณ สอนก็ยังติดใจอยู่กับไข่ต้มนะครับ ขอให้ทุกท่านดูนะครับสัญลักษณ์สีส้มตอนนี้ก็จะมีผู้ที่นำโบมาขายนะครับ ก็จะเป็นริบบิ้นแล้วก็มาทำเป็นโบนะครับทุกคนก็ ใช้เป็นสัญลักษณ์ในการผูกข้อมือผูกผม ผูก กระเป๋าผูกเป้นะครับ
เอาขอเสียงลมหน่อยแล้วลม ลมขอเสียงลมหน่อยแล้วรังสิมันต์โรม วิโรจน์ลักขณาอดิศรขอเสียงหน่อย
วันนี้เราก็ได้เจอสส
รังสิมันต์โรมรังสิมันต์โรม
ของพรรคก้าวไกลหลายท่านนะครับ คุณปูอัดก็เจอแล้วนะครับปูอัดก็เป็นหนึ่งนักกิจกรรมนักต่อสู้มา ตั้งแต่ยุค ของโตโต้นะครับเราก็รู้จักกันดีฉะนั้นความสนิทสนมหรือ ในเรื่องส่วนตัวเราก็ทักทายกันตลอด แล้วก็เจอกัน แล้วก็เราก็ช่วยกันลงพื้นที่หาเสียงเพื่อกระจาย ข่าวสารนะครับ
หลายผมขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณหลายค่ายทหาร ที่เราชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ และ เมื่อวานไปเมื่อเช้าสิคุณการทัศรินก็บอกกับผมว่ามีหลังไมค์ถึงเพื่อนทหารของเราบอกว่าจะถูกต้อง
ไหวไหม
หรือถูกแซว
เออตรงนี้แข็งแรงกว่ามาจับก่อน
ผมก็ถือโอกาสส่งสัญญาณถึงค่ายทหารต่างๆว่าสิทธิเสรีภาพของทหารทุกคนก็เป็นประชาชน ดังนั้นถ้าหลักฐาน
เอารอดมา
ถ้าตรงรั้วนี่น่าจะเต็มแล้วแหละ
ว่าทหาร นายใดถูกผู้ชา
ถ้าจับรั้วได้อยู่
รังแกกลั่นแกล้งกดขี่ถูกซ่อมถูกแตก มาถึงก้าวไกลเมื่อไหร่ มึงเจอวิโรจน์กับรังสิมันต์โรมแน่นอน
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะท่านผู้ชม
แล้วนะ เชื่อไหมครับว่าในการเลือกตั้งสสเขตนะครับ มีเขตหนึ่งนะครับ ที่ถูกจับจ้องกันมากๆนั่นก็คือเขตบางบอนหนองแขม เป็นการสู้ระหว่าง
ก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างเบียดเสียดนิดนึงนะครับฉะนั้น
ใจถึงพึ่งจักรยาน กับใจถึงพึ่งพ่อ
ภาพที่เรา
และสุดท้ายใจถึงพึ่งจักรยานเอาชนะใจถึงพึ่งพ่อได้อย่างขาดลอยลงมือหน่อย
ภาพที่เราเห็นก็อาจจะยุกยิกยุกยิกอยู่ตลอดเวลานะครับ
แต่ตอนป่านนี้ยังไม่รู้จักพึ่งตรงเลย
ที่กูหันไปหามึงหาไม่เจอมา
มาพูดอะไรหน่อยไหมฮะคุณไอ
ก็ถือว่ารอบนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่เขตไอซ์เท่านั้นที่เป็นเขตที่สามารถสู้กับบ้านใหญ่แล้วก็คว้าเอาชัยชนะได้แต่มีอีกหลาย ๆ เขตที่เป็นเขตสัญลักษณ์นะคะว่าคนธรรมดาสามารถเข้ามาทำงานการเมืองและสามารถเอาชนะระบบอุปถัมภ์ระบบหัวคะแนนระบบบ้านใหญ่ที่มีการสืบทอด ตำแหน่งทางการเมืองผ่านมา
อ่า ไม่เฉพาะจุดที่เราอยู่กันตรงนี้ด้านหน้าแม็กหรือว่าด้านหน้าโรงเรียนสตรีวิทย์นะครับ โดยรอบบริเวณของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับโดยรอบนอกนั้นพี่น้องประชาชนก็มาเฝ้ารอกันเยอะเลยนะครับ
ก้าวไกลที่อยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้เปลี่ยนแปลงอนาคตข้างหน้าให้มันดีกว่าแปดปีที่ผ่านมา
โอเคครับได้ครับ
เอาอาหารออกจากการเมืองนะคะเอานะคะคุณภาพชีวิตที่มันควรจะเป็นของพวกเราตลอดสิบปีตลอดทศวรรษที่เสียไปกลับคืนมาและไอเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้และทุกคนที่กาก้าวไกลนะคะทำให้เราส่งให้เราได้ร้อยห้าสิบที่นั่งตอนนี้ทุกคนไอขอพูดเหมือนพี่ทิมที่พี่ทิมพูดในเวทีสุดท้ายของพวกเราคือ
ก็สำหรับรถสื่อตรงนี้
ทุกคนสามารถฝากความหวังเอาไว้ที่เราได้
สื่อแน่นรถเลยนะครับขยับตัวลำบากนิดนึงนะครับบรรยากาศปราศัยทางด้านหลัง
ประเทศนี้ มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
เราไม่มีโอกาสจะได้เห็นกันจริงๆนะครับ
ให้พวกเราให้รุ่นเราอย่างแน่นอนนะคะเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลเชื่อมั่นในพลังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในพลังของตัวท่านเองค่ะขอบคุณมากๆในรอบนี้ที่เป็นหัวคะแนนธรรมชาติที่ช่วยกันหาให้พวกเราคนละคะแนนสองคะแนน พวกเราจะไม่มีวันนี้เลยพวกเราจะชนะอย่างถล่มทลายแบบวันนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ปรบมือ
ด้านหลังเราน้องไอซ์นะครับคุณไอซ์รัชนกศรีนอกกำลังจับไมค์ปราศัย
เดี๋ยวเราต้องไป ที่ลานคนเมือง สาเหตุที่เราต้องปรับเปลี่ยนแผนนิดหน่อย
ก็เป้าหมายนะครับเป้าหมายนั้นที่ลานคนเมืองนะครับก็ช่วงสุดท้ายนะครับที่ลานคนเมืองก็จะมีปราศัยคาดว่าคุณพิธาริมเจริญรัตน์นั้นก็จะไปปราศัยในช่วง สุดท้ายตามหมายนะครับ
เนาะเดี๋ยวใครจะขอถ่ายรูปอะไรยังไงไปว่ากันที่ลานคนเมืองนะครับต้องขออภัยพี่น้องขอบคุณนะ
รถคุณพิธานะครับรถคุณพิธามาแล้วนะครับทุกคนแห่ไปที่รถนะครับเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดคุณพิธานะครับ เราดูกันบนบรรยากาศด้านบนนี้กันเลยนะครับ ก็ถ้าลงไปด้านล่างอาจจะไม่ได้ภาพไม่เห็นบรรยากาศนะครับรถตู้ของคุณพิธานั้นเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่และ การที่ดูแล ทั้งทีมสื่อและก็พี่น้องประชาชนนะครับวิ่งตามรถตู้ของคุณพิธาไปแล้วนะครับ ก็เราคง
นะครับใจเย็นๆนะครับ
เราคงไม่ลงจากรถของสื่อตรงนี้ด้วยนะครับ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับใจเย็นๆครับผมใจเย็นๆอย่าเพิ่งดันครับอย่าเพิ่งดันครับอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดัน นายกรัฐมนตรีของเรามาถึงแล้วอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดัน
พี่น้องครับพี่น้องครับ ขออนุญาตอย่าเพิ่งดันน้องอย่าเพิ่งดัน
คุณพิธาโผล่มาครึ่งตัวนะครับจากรถตู้นะครับโบกมือทักทายพี่น้องประชาชน ก็ตอนนี้นะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พี่น้องประชาชนนั้นออกมาต้อนรับคุณพิธาอย่างหนาแน่นกันเลย
เดี๋ยวเจอกันที่ลานคนเมืองแน่นอน นะครับ
เดี๋ยวเจอกันที่ลานคนเมืองนะครับก็หมายกำหนดการ อาจจะมีการเลื่อนไปบ้างเพราะว่า คุณพิธานั้นก็มาช้า นิดนึงนะครับ
ใจเย็นๆนะครับอย่าดันนะครับอย่าดันอย่าดันออกมาอย่าดันออกมา
ก็ขณะนี้สัญญาณเครือข่ายไม่เสถียรนะครับเนื่องจากการเชื่อมต่อเครือข่ายนั้นอ่อนนะครับ
พี่นักข่าวครับช่วยช่วยหลบนิดนึง พี่นักข่าวช่วย
ขอให้ดูด้านในนะครับด้านในอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพี่น้องประชาชนนั้นขึ้นไป บน ด้านในอนุสาวรีย์นะครับก็ ทักทายคุณพิธานะครับ คุณพิธาขึ้นรถ นะครับ
รถฟอร์จูเนอร์คันหน้าครับขยับได้ไหมครับ ขอรถสื่อรถสื่อแซงไปด้านหน้าได้ไหมครับรถฟอร์ดสื่อแซงไปด้านหน้าพี่อย่าเพิ่งมาครับขอเอกอย่าเพิ่งมาให้รถสื่อไปก่อนครับขยับไปด้านหน้าหน่อยให้รถสื่อเข้าไปก่อนนะครับ
ตอนนี้เราถึงอ่าคิดถึงม็อบตอนอ่ามีม็อบนะครับตั้งแต่ปีหกสามอ่าพี่น้องประชาชนนั้นมาแน่นกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
รถพี่บอกขยับเดินหน้าไปหน่อย รถสื่อแซงไปด้านหน้าเลยนะครับไปนำรถพิธานะ รถนักข่าวคันฟอร์ดที่ไปนำหน้าคันพิธานะครับ ม้าอยู่ในรถไหม หักมาออกออกมาพอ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 พี่ป๋องเดินหน้าอีกนิดนึงพี่ป๋องเดินหน้านิดนึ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 งโอเคออกขออนุญาตนะครับ ทุกท่านครับพอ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 ทุกท่านขออนุญาตขยับหน่อยนะครับ พี่น้องประชาชนขึ้นหน้าไปรอที่ลานคนเมืองได้เลยนะครับไปรอที่ลานคนเมืองก่อนได้เลยนะครับเพราะรถติดมากนะครับ ขออนุญาตให้รถสื่อผ่านหน่อยนะครับ ตะโกนแทบตายเสียงไม่มีเลยรถคันนั้น ไม่ใช่รถเสียงเสียงไม่ดี และไปขึ้นและไปขึ้นรถคันเสียงไม่ดีสุด ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้รถสื่อไปนำคันพิธานะครับขออนุญาตให้รถช่างภาพไปนำคันพิธานะครับทุกท่านไปรอที่ลานคนเมืองได้เลยนะครับ ทุกท่านไปรอที่ลานคนเมืองได้เลยนะครับไปรอที่ลานคนเมืองเราจะไปพบปะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นั่นเราจะไปตั้งรัฐบาลกันที่นั่นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตให้รถสื่อผ่านหน่อยนะครับ พี่กั้นให้รถสื่อหน่อยพี่กั้นให้รถสื่อหน่อย ให้คันนี้ไปนำคันนี้จะรู้ทาง คันโน้นคันโน้นคันโน้น พี่บอกตามรถสื่อไปเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
อ๋อรถเคลื่อนที่แล้วนะครับจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไม่รู้ของใคร ขออนุญาตนะครับหลบนิดนึงนะครับฟอร์จูเนอร์อย่าเพิ่งออกนะครับ ตามไปตามไป ตามไปตามรถสื่อไปขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่คือบรรยากาศการจัดตั้งรัฐบาลกับพี่น้องประชาชนนี่คือเสียงสนับสนุนของพี่น้องประชาชนที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยวันนี้เรายืนยันผลคะแนนที่ออกมาแล้วเรา